สวัสดีครับผมชาวเพจ Facebook หนุ่มออโต้คาร์วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับกับ ยามเย็นๆแบบนี้นะครับเจอกับผมได้นะครับผมในไลฟ์สดนี้นะครับเนาะในหน้าเพจนี้นะครับ กับช่วงรีวิวรถยนต์นะครับผมเนาะแล้วก็มาจัดโปรโมชั่นกันด้วยนะครับนี่อย่างวันนี้นะครับผมเอาใจสายกระบะผ่อนถูกๆกันละกันนะครับนี่เนาะอีกหนึ่งคันนะครับเป็น มาสด้า BT-50 นะครับตัวนี้นะคันนี้เป็นสี่ประตูด้วยนะครับเนาะแล้วก็เป็นรุ่น High Racer แล้วด้วยนะครับนะเป็นตัวสูงนะครับของ Mazda นั่นเองนะครับตัวนี้เครื่องยนต์อยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับเนาะใช้เชื้อเพลิงดีเซลนะครับเติมได้หมดเลย บี เจ็ด นะครับนะได้อยู่นะครับผมเนาะอ่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดแชร์ให้หน่อยแล้วกันนะครับนี่กระบะผ่อนถูกๆนะวันนี้นะ สำหรับ ท่านไหนนะครับที่กำลังมองหาอยู่นะครับเอาไว้รถไว้ใช้งานนะครับผมเอารถไว้สแปร์นะครับเนาะตามที่ หน้างานของลูกค้าทำอยู่นะครับนะคันนี้เหมาะมากๆเลยนะครับผมกับเจ้า มาสด้า BT-50 นะครับตัว High Racer กระบะสี่ประตูยกสูงคันนี้ปี สองพันเจ็ด นะครับนะปี สองพันเจ็ด สีเทานะครับดั้งเดิมจากเล่มรถเลยนะครับผมเนาะนี่แล้วก็ มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นอะไรนะครับเดี๋ยวรอเจอกันเงาะก่อนแล้วกันนะครับผมนะแต่ในวันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวผมพาไปรีวิวก่อนแล้วกันนะครับผมนะสำหรับ ท่านที่กำลังเข้ามาดูอยู่นี่นะครับผมเนาะ อ่ะ โคตรสวยเลยนะกระจังหน้าแบบนี้นะครับผมอ่ะน้องเงาะมาพอดี
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้พี่เต้ยรีวิวก่อนนะ
ได้เลยนะครับ
จ้ะ มาค่ะให้พี่เต้ยรีวิวรถดูก่อนว่ารถราคาถูกนี้สภาพเป็นยังไง
อ่ะ เนาะนี่เลยครับ อืมนี่เอากระจังหน้า
สภาพสวย
มาสด้าโหอย่างนี้เลยนะครับผมนะ ตัวนี้มีไฟตัดหมอกแล้วด้วยนะสำหรับ มาสด้านะครับผมเนาะอันนี้ นะครับของแถมนะอันนี้มีมาให้นะครับผมโคมไฟนะครับยังใสอยู่เลยนะ มาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่านะครับเนาะด้านหน้าว่าสวยแล้วด้านข้างนะครับผมนี่น้องเงาะ ได้ยางนะครับ all terrain ไปด้วยนะเป็นบาวเวอร์บาวเวอร์
ค่ะ
all terrain นะครับนี่แม็กเซ็ตเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยนะครับ
อืม
โหดอกยางนะเอาไว้ลุยได้เลยนะครับนี่พร้อมเลยนะครับผมหน้ายางสวยๆเลย
ค่ะ
เนาะตัวนี้นะครับเป็นล้อแม็กขอบสิบหกด้วยกันนะครับ
ค่ะ
นะล้อแม็กขอบสิบหกเนาะอ่ะดูด้านข้างกันบ้างดีกว่านะครับผมนะเนี่ยด้านข้างยังสภาพสวยๆอยู่เลยนะครับเนี่ยตัวอักษรยังอยู่ครบนะครับผมเนาะ สองจุดห้า นะครับ ดี ไอ Turbo นะครับอ่าคันนี้มี Turbo แล้วด้วยนะนี่ไม่ธรรมดานะครับผมเครื่องยนต์เนาะเนี่ยมือเปิดนะครับผมก็จะเป็นโครเมียมนะครับแบบนี้เลยนะ นะ โหสวย นะ อ่ะ นี่นะครับ ด้านหลังก็สวยนะครับผมนะด้านหลังสวยมากเลย สวัสดีคนดูด้วยนะครับผมนะใครกำลังมองหารถกระบะผ่อนเบาๆอยู่นะครับนี่แบบนี้นะครับเอาไว้ใช้งานได้นะครับผม มาสด้า BT-50 ปี สองพันเจ็ด นะครับ ด้านหลังนะครับเนาะท้ายสวยนะครับไม่มีรอยแบบรอยบิดเบี้ยวเลยรอยโก่งมาเลยนะครับดูดินี่นะฝาท้ายนะครับเนียนไปกับโคมไฟท้ายเลยนะ
ค่ะ
นี่เป็นไงนะครับเรียบไปเลยนะครับผมเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็มีกันชนหลังมาให้นะครับหนึ่งชิ้นนะใหญ่ๆเลยใช้งานได้นะครับ อ่า โคมไฟยังสวยเลยนะครับนี่โคมไฟยังใสอยู่เลยนะ โอ้โหเป็นไง สวยมากนะครับถ้าใครสนใจอยู่นะครับผม แม็กไลเนอร์นะครับกระบะข้างไม่มีรอยเจาะนะครับนะเนี่ยสวยเลยนะครับ กระบะข้างรอยเจาะไม่มีเลยนะครับโอ้โหเป็นไงเนี่ย คันนี้ยังสวยนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่า อ่ะ นี่นะครับผม ภายในนะครับนะภายในด้านหลังนะครับ เนาะของเจ้าคันนี้นะครับผม เบาะเป็นเบาะผ้านะครับสีครีมนะครับสภาพสวยๆเลย นะ เนี่ย
ไปฝั่งนู้น
เบาะค่อนข้าง เบาะค่อนข้างสวยนะครับ
ค่ะ
นะ อ่ะ
เบาะค่อนข้างสวยค่ะพี่เต้ย
เดี๋ยว น้องเงาะเดี๋ยวเราต้องรีบแล้วล่ะ มาแล้ว
ฝนมาแล้วใช่ไหมคะ
นู่น
<laughs>
นู่นไง
ภายในก็จะประมาณนี้นะพี่เต้ยนะ
อ่ะครับ
แต่ตัวนี้เป็นสี่ประตูนะขึ้นลงง่าย
เนาะ ครับผม นะสี่ประตูขึ้นลงง่ายนะครับยกสูงด้วยเนาะขับโอ้โหลุยได้ทุกสถานที่จริงๆนะครับนี่มีเก๊ะกลางด้วยนะครับผมนะเก๊ะกลางนะครับถ้าไม่ได้ใช้ก็ปิดไปนะเป็นที่พักแขนได้นะครับที่พิงแขนได้เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ปิดได้ค่ะ
เบาะเป็นเบาะเดิมๆนะครับผมเบาะผ้านะครับสวยไม่มีรอยขาดเลย
ค่ะ
นะ เนี่ยดูนะครับอย่างด้านหลังที่น้องเงาะนั่งอยู่นะครับเนาะนั่งสบายนะครับเป็นสี่ประตู
มีนี่ด้วยนะ มีที่พักแขนด้วยนะ
ครับอ๋อ
อ๋อ
อ่าเป็นไงล่ะ นี่ยังสวยยังสวยนะครับเนาะรถพร้อมใช้งานเลยนะครับผมคันนี้
ใช้ได้ใช้ได้ ค่ะ
มาสด้า BT-50 นะครับอ่ะมาดูด้านคอนโซลด้านหน้ากันบ้างดีกว่าน้องเงาะครับ
ค่ะ
คอนโซลด้านหน้าเป็นสี two-tone นะครับผมนะสีเบจตัดกับสีครีมนะครับนี่ลงตัวมากๆเนาะให้มันดูแบบมีมิติมากขึ้นนะครับนะ
ทูโทนค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะคอนโซลด้านหน้านะครับผมมีเครื่องเล่นยังเดิมๆอยู่นะครับ
เครื่องเล่นเดิมๆค่ะ
ขนาดรถปี สองพันเจ็ด นะเจ้าของเก่ารักษาดีมากเลย
ค่ะ
นะเครื่องเล่นยังไม่มีรอยแกะรอยติดตั้งอุปกรณ์ใดๆเพิ่มเติมนะครับผมอันนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่นะ ไอ้พวกเครื่องเสียงนะครับยังใช้งานได้แอร์เย็นนะครับนี่ถัดด้านมานะครับผมตรงกลางนะครับก็จะเป็นคันเกียร์นะครับผมเกียร์
ค่ะใช้งานได้ปกตินะคะ
เป็นเกียร์ห้า speed ด้วยกันนะครับนี่แล้วก็
ค่ะ เกียร์ธรรมดาห้า speed นะคะ
ใช่นะครับนี่เป็นอันนี้หนังนะครับหุ้มคันเกียร์นะครับ
หนังค่ะ
อ่ะเนาะ แล้วก็พวงมาลัยนะครับผมนะนี่พวงมาลัยเป็นแบบนี้เลยครับ มาสด้านะครับ อ่า เนาะ อ่ะนี่นะครับผม เดี๋ยวไปดูภายในห้องเครื่องยนต์กันดีกว่า อ่ะ เนาะเดี๋ยวดูภายในห้องเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับ ใครที่หาอยู่นะครับผมโอ้โหรถโคตรสวยนะครับ รวมไปถึง ห้องเครื่องยนต์นะครับผมนะ ห้องเครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซลนะครับนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เนาะด้านข้างมันบอกมีเทอร์โบใช่ไหมคันนี้เดี๋ยวขอหาก่อนนะครับ มัน สองจุดห้า เทอร์โบนะครับผม อ่ะ เนาะ เห็นนะ รถค่อนข้างเลี่ยมนะครับผมนะ ค่อนข้างเลี่ยมเลยนะครับรถยนต์นะครับ อ่านี่เทอร์โบอยู่นี่นะครับผมนะ นี่นะครับเทอร์โบอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่อ่าเดี๋ยวตากล้องแพนให้ดูหน่อยนะครับอ่าน่านะครับเจอแล้วเนาะนี่มีเทอร์โบจริงๆด้วยนะครับผมเครื่องยนต์ สองพันห้า เทอร์โบนะครับนะเทอร์โบน่าจะเป็นเทอร์โบเดิมนะครับผมนะนะเล็กๆเลยนะน่าจะเป็นเทอร์โบติดตัว รถมานะครับเนาะอ่ะ คันนี้โคตรสวยนะครับและที่สำคัญนะครับผมนะมาสด้าเขาให้ของแถมมาเยอะจริงๆอย่างนี่เบรก เอ บี เอส นะครับมีมาให้แล้วนะครับผมเนาะ อ่ะเบรก เอ บี เอส นะครับมีมาให้ด้วยนะครับสำหรับ มาสด้า ปี สองพันเจ็ด นะ ที่ให้มาครบจริงๆนะครับออปชั่นของเขาเนาะสไตล์ มาสด้านะครับนี่อันนี้ก็ให้มาครบนะครับผมห้องเครื่องเลี่ยมๆเลยนะครับยังสวยๆอยู่เลยนะ มนงน้ำนะครับผมเนาะมน้ำสวยนะครับอ่า เนี่ยดูดิคานหน้านะครับสวยนะคานหน้าสวยนะครับ ไม่มีรอยเบี้ยวเลยนะครับผมรอยชนหนักนะครับยังไม่มีเลยนะเนี่ย ยังคานยังสวยอยู่เลยนะครับเม็ดเม็ดแบบเม็ดสปอตอะไรยังอยู่ครบเลยนะครับนะ อ่า ถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเนี่ยอย่างแผงกันความร้อนนะครับเนาะซีฝากระโปรงแล้วยังอยู่เลยนะดูดิ โอ้โหเป็นไงครบจริงๆนะครับ อ่ะ
เป็นยังไงบ้างพี่เต้ย
โอ้
สวยงาม
สวยงามใช้ได้เลยนะครับรถคันนี้
สวยงามใช้ได้เลยค่ะคันนี้
ครับพร้อมใช้งานเลย
ค่ะ
อ่ะ
มา
มาแล้วนะครับผม
เดี๋ยวมาถึงโปรโมชั่นของเรานะคะ
โปรโมชั่นนะครับ
ค่ะ อ่ะ พี่เต้ยยืนตรงไหน
อ่ะ
<laughs> คันนี้นะคะ จากที่พี่เต้ยรีวิวไปนะคะเป็น
ครับ
Mazda บี ที นะคะ ห้าสิบ นะคะ ปี สองพันเจ็ด นะคะ
ครับ
ตัวนี้เป็นสี่ประตูด้วยนะ
ใช่
อ่า อย่าลืมนะว่าเป็นสี่ประตูนะ
มา
อ่า ราคาแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ
โอ้ย ราคาเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
นะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเองพี่เต้ย
<laughs> โอ้ราคาโคตรถูกเลยนะครับรถราคา
เออ ใช่ค่ะ
ราคา เอาตีไปราคาไม่ถึงสองแสนนะนะกับเจ้าคันนี้นะครับ
ใช่ ซื้อสดก็ได้ หรือว่าคันที่บ้านขับแล้วอะไรมาเทิร์นได
อ๋อนั่นเองนะครับอ่ะโอเคนะครับผมนะเดี๋ยววันต่อไปจะเป็นรถรุ่นไหนนำมารีวิวแล้วก็นำมาจัดโปรโมชั่นกับน้องง้ออีกนะครับผมก็รอติดตามแล้วกันนะครับนะสำหรับ
้ ค่ะ ได้ค่ะ
วันนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยแล้วกันนะครับนะกดติดตามกันหน่อยนะครับที่หน้าเพจของเรานะครับมีรถดีๆแบบนี้นะนำมารีวิวนะครับแล้วก็นำมาจัดโปรโมชั่นกับน้องเงาะแบบนี้อีกนะครับทุกๆวันแน่นอนนะจะเป็นรถรุ่นไหนรอติดตามกันแล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้ผมกับน้องเงาะก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ
กดติดตามให้ด้วยค่ะ ค่ะ ค่ะ